โอ้โหโปรกรีนนี่คุณคุณมาซ้อมแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ อ่าสมัยนี้ครับ ความแม่นยำความแน่นอนสำคัญมากสำหรับ
อืม
Serious Golf นะครับ ใช่
อันนี้คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่อง Foresight จี ซี สาม ครับ
โอ้โหวันนี้โปรกรีนเล่นของใหญ่มาเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือเรียกได้ว่าจริงๆแล้วอย่าง ตอนนี้ที่โปรกรีนมาซ้อมส่วนใหญ่นี่คือเวลามาตีนี่อันนี้เป็นพาสามด้วยนะตอนนี้คือโปรกรีนเอามาซ้อมเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ จริงๆ เอามาซ้อมเกี่ยวเรื่องระยะ กับเรื่องความรู้สึก
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับระยะที่เราตีไปครับว่ามันสัมพันธ์กับเครื่องไหมใช่
อืม อืม อืมอืมอืมขยายความนะครับโอ้โหน่าสนใจมากครับ
เพราะบางทีเวลานักกอล์ฟส่วนใหญ่เวลาตีกอล์ฟเนี่ยพอเราตี impact แล้วเนี่ย เราซ้อมระยะเหล็กมาแล้ว เราจะคิดว่าระยะเหล็กเราอะ เท่าไหร่จากสนามได้
อ่ะสมมติร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะเราตีร้อยเจ็ดสิบปุ๊บตอนที่ผมตี เพี้ยโดนดีมากเลยในใจผมคิดร้อยเจ็ดสิบแต่เครื่องมันจะบอกเรา ว่าตีเท่าไหร่
ว่าตรงไหม
ว่าตรงไหมกับความรู้สึกเราใช่ครับ
อื
เพราะเครื่องมันไม่หลอกเราครับตัวเลขมันจะไม่หลอกเรา
ม ครับ
ใช่
นั่นคือแสดงตอนนี้เวลาโปรกรีนไปสอนเนี่ยลูกศิษย์ที่เรียกได้ว่าเป็นค่อนข้าง serious golfer นิดนึง
ใช่ครับ serious golfer จะแบบ
จะเป็นเยาวชนหรือจะเป็นโปรก็ตาม
อ่าฮะ
ก็คือจะแบกเครื่องนี้ไปด้วยตลอดเลย
ส่วนมากจะพยายามพาไปในสนามครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วพอเวลาในสนามมันจะช่วยตอบโจทย์ให้นักเรียนครับ ความมั่นใจให้เขาด้วยพอเวลาเขาตีระยะเนี่ยพอเขาตีไปสุดอย่างเช่นเก้าสิบหลา
อืม ครับ
เขาปล่อยผมผมก็จะถามเขาว่าเรื่องนี้ระยะตีเท่าไหร่เขาบอกตีเก้าสิบ
อืม
ถ้าเครื่องบอกเก้าสิบคือ ความรู้สึกกับเครื่องสัมพันธ์กันคือนั่นคือ perfect shot ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดบวกลบนิดหน่อยก็ยังพอรับได้
ใช่พอรับได้ครับอ่าโอเค
อ๋อคือก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับท่านผู้ชมเพราะว่าในการแข่งทัวร์หรือจะเป็นเยาวชนก็ตามนะครับเขาต้องการระยะที่เป๊ะมากนะครับที่บอกว่าการตีเหล็กคือการคุมช็อต
ใช่ครับ
คือคุมระยะโปรเขาไม่ต้องการตีไกลนะครับแต่เขาไกลอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าเขาต้องการจะตีให้มันร้อยเจ็ดสิบสาม
อ่าให้มันแม่นยำครับ
ร้อยเก้าสิบ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยคือเป๊ะๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้เครื่องนี้
ใช่ครับ
จะทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถ เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณคิด
กับสิ่งที่
กับสิ่งที่เป็น
อ่ามันตรงกันไหมอ่ามันแม่นยำไหม
อ๋อ โอเคแล้วอันนี้มันสามารถใช้ในสนามได้ได้ไหมครับ
จริงๆส่วนใหญ่เขาใช้ใน simulator นะครับ
อ๋อ
อ่าก็คือมีฟังก์ชันต่างๆในการอ่าออกรอบในใน simulator หรือตัวเลขต่างๆ
ครับ ครับ
อ่าใช้ในในในการสอนค่อนข้างค่อนข้างง่ายในการสอนครับแต่สำหรับผมเนี่ยเอามาใช้สำหรับ serious golf ในสนามจริงมันช่วยได้เพราะเวลามันมันพกพามันสะดวกครับมันแค่เดินถือไปแล้วก็วาง
อืมอืม
สวิงเสร็จตีตัวเลขขึ้นหน้าจอเลยมันก็เห็นเลยว่าเราทำอะไรอยู่ระยะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นคือแสดงว่าสมมุติถ้านักกอล์ฟที่เป็นหัดเล่นหรือว่า amateur ใหม่ๆเลยแบบยังไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้
ใช่ครับยังไม่จำเป็นครับ
อาจจะมองด้วยตาเปล่าสมมติสมมติว่าเราไปซ้อมในสนามไดรฟ์ไปสอนในสนามไดรฟ์เราก็จะเห็นระยะเราตีไปอ่ะ อันนั้นเก้าสิบหลาอันนั้นร้อยหนึ่ง
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็อาจจะยังไม่ต้องถึงกับตัวนี้
ใช่ครับ
และตัวนี้สามารถในสนามไดรฟ์ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดแบบวันนี้ต้องการอยากจะ
ใช่ได้ครับ
โปรผมต้องการจะเช็คระยะเอาแบบ
อ่าได้ครับเช็คได้ในทำได้ได้ครับได้
เป๊ะๆเลย อันนี้บวกราคาเพิ่มไหมครับ
ไม่บวกครับไม่บวกครับไม่บวกครับ
เอาไม่บวกด้วยโอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใช่ครับอยู่ในคอร์สครับอยู่ในคอร์ส
โอ้อยู่ในคอร์สด้วยนะครับยังไงก็ท่านที่สนใจเรียนกับโปรกรีนนะได้เลยนะครับติดต่อโปรกรีนดูนะครับหลังไมค์แล้วก็วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งโปรกรีนนำมาแนะนำก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมาวัด
ครับผม ครับผม
ระยะ
ระยะครับผม
เพื่อให้ตรงกับสิ่งที่เราคิด
ใช่ครับสิ่งตรงกับสิ่งที่เราซ้อมมาระยะที่เราซ้อมมาครับใช่เพราะส่วนใหญ่นักกอล์ฟส่วนใหญ่อะจะค่อนข้างเข้าข้างตัวเองว่าตีไกล
นะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก อ่า มา อืมอืม
จะคิดว่าตัวเองตีไกล
ครับ
ซึ่งจริงไม่ได้ผิดนะครับ
ครับ
ถ้าตีไกลจริงๆ
ครับ
อ่ะแต่ถ้าตีไกลไม่จริงเครื่องจะบอกเราว่าเราตีไกลหรือตีไม่ไกลครับ
อ่า ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ นี่เป็นแค่เรื่องระยะนะครับ ยังไม่รวมเรื่องของสปิน
อ่า
เอ โอ เอ เรื่องของมุมเข้าต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวนี้มันสามารถวัดได้หมดอยู่แล้วในในมูลค่าขนาดนี้นะครับ
วัดได้ครับใช่ วัดได้ครับ
ยังไงก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านนักกอล์ฟที่ต้องการจะพัฒนากอล์ฟ
ใช่ครับ
นะครับ อย่างที่โปรกรีนแนะนำมาว่าครับ เราอาจจะหาอุปกรณ์แบบนี้
ใช่ครับ
มาช่วยในการซ้อมเพื่อพัฒนาไปอีกเลเวลหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ในการแข่งขันยิ่งสำคัญมาก
ช่วยได้มากครับ
แล้วช็อตนี้เล่นยังไง
อ่าผมส่องกล้องนะครับ ระยะถึงธงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหลา
ครับ
ถึงบังเกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดหลา
อืม
ก็คือถ้าจะจะตีให้ปลอดภัย ก็ต้องตีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
โอเวอร์
ห้าสิบเอ็ดหลา
อ่า ถูก
แล้วก็ถึงธงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหลา เราจะมีพื้นที่ประมาณ
สิบ สิบห้ายี่
สิบแปด สิบ
อ่า สิบแปดเกือบยี่สิบ
สิบแปด สิบ ยี่สิบ หลาครับอ่า
เกือบยี่สิบหลา
คือพื้นที่ให้เราตีไป on ได้โดยที่ไม่ตกทรายนะครับ
แล้วเราก็ต้องมาดูลมอีกไหม
ใช่ครับ
อ่ะ อย่างเงี้ย วันเนี้ยถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่สนามวันนี้อากาศดีมากนะฮะ มีลมพัดมาโชยๆ อ่ะ เห็นไหม
อ่าครับ ลมซ้ายไปขวาครับ
ลมมาหน้า
ประมาณทวนทวนลมนิดๆ
นี้ประมาณ เบอร์หนึ่งไหมหรือไม่
อ่า ประมาณเบอร์หนึ่งครับ
อ่ะ ปกติระยะนี้โปรกรีน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โปรตีนใช้เหล็กอะไร
อ่า จะประมาณเหล็กแปดหรือเหล็กเจ็ดครับ
อืม และและถ้า
ใช่ จะอยู่มันจะก้ำกึ่ง
อ่ะแสดงว่าถ้ามีลมแบบนี้
อาจจะเป็นเหล็กเจ็ดเลยครับ
อ่า โอเค
ใช่
ถ้าฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูโปรกรีนตีนะครับ ว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เราทำได้แล้วจะออกมาตรงไหมครับ
โอเค เหล็กเจ็ดผมตีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหลานะครับ โอเค ก็คือ stock yard ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหลา
อื้อหือ ผมว่าระยะเนี้ยเรียกได้ว่า pin high เลยทีเดียวนะครับ
โห ระยะดีมากครับ
ดูแล้วระยะเป๊ะมากนะฮะ ตรงไหม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดหลาครับ
โอ้โห
<laughs> ก็เป็นระยะ stock yard ผมคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหลาแต่พอมันมีลมมันมีอะไรมันจะมันจะค่อนข้างแม่นยำนะครับ
อ่า
มันจะเผื่อลมแบบคือเวลา ball speed ออกไปเนี่ย
อืม อืม
ลมมันดันใช่ไหมมันจะทำให้ระยะน้อยลงตามลำดับอ่ะ
อ่าอ่าอ่ามีผล ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกทางหนึ่งที่ผมว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นว่าคุณทำได้จริงหรือเปล่าอย่างที่คุณพูดไว้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับนักกอล์ฟยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเรื่องของอุปกรณ์
ใช่ครับ
ที่มาช่วยเสริมในการเช็คระยะแบบนี้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณโปรกรีนมากนะครับที่มาแนะนำเทคนิคดีแบบนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับพี่ยามครับขอบคุณครับผม
ครับและนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ